สี่เกลอเรื่องเงินทอง
G-Token คืออะไร มาทำความเข้าใจกันครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลไทยได้เปิดตัว G-Token ซึ่งเป็นพันธบัตรดิจิทัลรูปแบบใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนในการจัดเก็บข้อมูล ทำให้การซื้อขายและการถือครองมีความโปร่งใสและปลอดภัยมากขึ้น การเปิดตัว G-Token มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนที่มั่นคงสำหรับประชาชนทั่วไป ข้อมูลที่นำเสนอเป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น อาจมีการเปลี่ยนแปลงหรืออัปเดตในอนาคต G-Token มีจุดเด่นอย่างไร หนึ่ง การลงทุนเริ่มต้นต่ำ สามารถลงทุนเริ่มต้นเพียงหนึ่งบาทเหมาะสำหรับผู้ที่มีงบประมาณจำกัด สอง การค้ำประกันจากรัฐบาล รัฐบาลไทยรับประกันเงินต้นและดอกเบี้ย ทำให้มั่นใจได้ในความปลอดภัยทางการเงิน สาม ผลตอบแทนคงที่ อัตราผลตอบแทนสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากธนาคาร เหมาะสำหรับผู้ที่มองหาทางเลือกออมเงิน สี่ ความโปร่งใสและปลอดภัย ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน ทำให้การซื้อขายสามารถตรวจสอบได้ ลดความเสี่ยงจากการปลอมแปลง ห้า ซื้อขายผ่านแอปพลิเคชันดิจิทัล สามารถซื้อขาย G-Token ได้ผ่านแอปที่ได้รับอนุญาตจากกลต. ข้อควรระวัง หนึ่ง ความผันผวนในตลาดรอง แม้จะมีการค้ำประกันเงินต้น แต่ราคาซื้อขายในตลาดรองอาจผันผวน หากต้องการขายก่อนครบกำหนด สอง ความเสี่ยงด้านดิจิทัล การลงทุนต้องทำผ่านแอปพลิเคชันดิจิทัลเท่านั้น ควรตรวจสอบว่าแพลตฟอร์มที่ใช้งานได้รับการรับรองจากกลต. สาม ระวังการหลอกลวง เนื่องจาก G-Token มีความน่าสนใจสูง มิจฉาชีพอาจแอบอ้างชื่อผู้ให้บริการที่ไม่ได้รับอนุญาต ควรตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจน แพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถือ แอปพลิเคชันที่ได้รับการรับรองจากกลต. ตรวจสอบใบอนุญาตและประวัติของแพลตฟอร์มก่อนทำการลงทุน เนื้อหานี้ยังเป็นข้อมูลเบื้องต้น G-Token ยังอยู่ในช่วงแรกของการเปิดตัว และอาจมีการเปลี่ยนแปลงในรายละเอียด แนะนำให้ผู้สนใจติดตามข้อมูลจากแหล่งทางการ เช่น ธนาคารแห่งประเทศไทย หรือกลต. สรุป G-Token G-Token เป็นนวัตกรรมการลงทุนรูปแบบใหม่ที่เน้นความมั่นคงและปลอดภัย โดยรัฐบาลไทยเป็นผู้ค้ำประกัน อย่างไรก็ตาม ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด ติดตามข่าวสารจากแหล่งที่เชื่อถือได้ และระมัดระวังมิจฉาชีพที่อาจแอบอ้างชื่อในการหลอกลวง โปรดจำไว้ว่า ข้อมูลนี้เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้น ยังไม่ใช่เนื้อหา final การตัดสินใจลงทุนควรอ้างอิงจากข้อมูลอัปเดตล่าสุดจากหน่วยงานทางการเสมอ